สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการคุยทุกเรื่องกับนักจิตวิทยาโดยดร.น้อยค่ะสำหรับ EP นี้ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจทีเดียว นั่นก็คือการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในวัยเด็กอนุบาลนะคะดิฉันเชื่อแน่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าครูก็แล้วแต่ เราต่างอยากให้เด็กเติบโตขึ้นมานอกจากจะเป็นคนเก่งแล้ว เรายังปรารถนาที่จะให้เด็กนั้นเป็นคนดีด้วยนะคะ วันนี้เราลองมาฟังกันดูว่าวิธีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในวัยเด็กอนุบาลนี้ มีวิธีการอย่างไรบ้าง ประการที่1นะคะ ในทางจิตวิทยาเขาเชื่อว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง10 ขวบเป็นช่วงวัยที่เหมาะมากๆในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพราะว่าในช่วงนี้เด็กจะเรียนรู้เด็กจะซึมซับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดี และยังตรงกับสุภาษิตที่ว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากด้วยนะคะดังนั้นแล้วการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของเด็กในวัยนี้ อันดับที่1เลยก็คือเด็กจะ ยังไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรไม่ควรเด็กจะยังแยกแยะไม่ออกด้วยวัยของเขานะคะ แต่เด็กจะเรียนรู้ความถูกผิดใช่ไม่ใช่ผ่านท่าทีของผู้ใหญ่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากสมมติว่าเด็กไปแย่งของเล่นกับเพื่อน แล้วคุณครูก็เลยบอกว่า อย่าทำแบบนี้อีกนะคะ ถ้าหนูทำอีก คุณครูจะไม่รักหนู เพื่อนๆก็จะไม่รักหนู คุณครูแสดงท่าทีต่อเด็กว่าปฏิเสธพฤติกรรมนี้ของเขา เขาก็จะเรียนรู้ว่าเขาจะไม่ทำพฤติกรรมการแย่งของเล่นจากเพื่อนอีก เพราะเดี๋ยวคุณครูจะไม่รักเขานั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งเช่นสมมติว่าเด็กเก็บของเล่นช่วยคุณครูในห้องเรียน แล้วคุณครูก็เลยบอกว่าหนูเป็นเด็กน่ารักจังเลย คุณครูให้คำชมให้รางวัล เด็กเกิดความพึงพอใจกับคำชมแล้วก็รางวัลนั้น วันต่อมาเด็กก็อยากจะเก็บของเล่นช่วยคุณครูอีก ทั้งสองพฤติกรรมเราจะเห็นว่าเด็กไม่ไปแกล้งเพื่อน และเด็กช่วยครูเก็บของเล่นนั้น ไม่ได้เกิดจากมโนทัศน์หรือคุณธรรมประจำใจอะไรของเด็ก เพียงแต่ว่าเด็กดูท่าทีของคุณครูว่าอะไรคือทำลงไปแล้วคุณครูโอเค กับอะไรที่ทำไปแล้วคุณครูไม่โอเคนั่นเองนะคะ ตัวนี้สำคัญมากนะคะ รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย หากว่าลูกทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม พ่อแม่หรือว่าคุณครูต้องแสดงท่าทีชัดเจนว่าอันนี้ไม่โอเคนะคะเพื่อให้เขารู้ว่าเขาไม่ควรทำสิ่งเหล่านี้อีก แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเด็กทำอะไรแล้วมันดีเราอยากให้พฤติกรรมนั้นคงอยู่เราก็เสริมแรงเด็กด้วยคำชมด้วยรางวัลในสิ่งที่เขาชอบเขาก็จะทำพฤติกรรมนั้นอีกนะคะ อันนี้คือวิธีการที่1นะคะ วิธีการที่2นั่นก็คือว่าเด็ก ชอบฟังนิทานในวัยนี้นะคะดังนั้นนิทานจึงมีคุณค่าสำหรับเด็กมากๆยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณครูบอกว่าวันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานให้ฟังนะคะเรื่องกระต่ายน้อยผู้ใจดีเราจะเห็นว่า topic ของนิทานเนี่ยจะต้องเป็นเรื่อง positive เป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วครูก็เล่าต่อว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งสีขาวหูยาวหางยาวอะไรเงี้ยในขณะที่ครูกำลังพรรณนาถึงรูปร่างของกระต่ายน้อยตัวนี้สมองส่วนคิดแล้วก็จินตนาการของเด็กก็จะคิดตามในลักษณะรูปร่างของกระต่ายดังนั้นนิทานเนี่ยจึงไปช่วยส่งเสริมในเรื่องของการคิดแล้วก็เรื่องของจินตนาการด้วยและสุดท้ายนิทานก็ต้องจบลงด้วยข้อคิดที่ฝากถึงคุณธรรมจริยธรรมว่าถ้าเกิดเราอยากจะเป็นที่รักของเพื่อนๆเหมือนกระต่ายน้อยเนี่ยที่เป็นที่รักของเพื่อนๆเราควรทำยังไงคะโอเคเราก็จะมีน้ำใจแบ่งปันของให้เพื่อนเล่นแล้วเพื่อนก็จะรักเราอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะซึมซับความดีงามคุณธรรมเหล่านี้ผ่านนิทานนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหากท่านผู้ปกครองอยู่ที่บ้านกับลูกก็พยายามอย่าให้ลูกดูมือถือมากนะคะหันมาเล่านิทานให้ลูกฟังจะดีกว่าค่ะอย่างน้อยเด็กก็จะได้สร้างเสริมความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ใส่ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปด้วยนะคะหากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักและอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในทางจิตวิทยาแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ